สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับแนนนรดาก่อสุวรรณนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ Most Insight เรื่องราวของไลฟ์สไตล์กับวิทยาศาสตร์ แนนจะมาพูดถึงพฤติกรรมที่คุณผู้ชมนั้นทำกันเป็นประจำ หลายคนเรียกว่าตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องบริโภคกันเลย แล้วก็บอกว่าเป็นน้ำที่ขาดไม่ได้จริงๆ นั่นก็คือน้ำหรือว่าเครื่องดื่มที่เรียกว่าเครื่องดื่มน้ำอัดลมนั่นเองค่ะหลายคนพอบริโภคเข้าไปมากๆ ก็เป็นกังวลกับปัญหาโรคอ้วนว่าจะตามมาหรือไม่ จึงทำให้ผู้ผลิตที่หัวใสนั้น มีการผลิตน้ำดื่มเครื่องดื่มอัดลมแบบไดเอทขึ้นมา คำตอบของเครื่องดื่มน้ำอัดลมแบบไดเอทนั้นจะสามารถช่วยลดน้ำหนักของคุณผู้ชมได้จริงแท้มากน้อยแค่ไหน ติดตามได้ในช่วงนี้กับ Most Insight ค่ะ ใครที่อยากลดน้ำหนักยกมือขึ้นค่ะ แนนเป็นคนหนึ่งเลยนะคะที่ให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเอง พูดง่ายๆแบบสั้นๆ ก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่กลัวอ้วนนั่นแหละค่ะ และแนนก็เชื่อนะคะว่าใครหลายๆคนนั้นมักจะมีวิธีการหรือว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับในการเลือกรับประทานอาหาร แล้วก็ยังรักษาหุ่นให้สวยเช้งกระเดะอยู่อย่างสม่ำเสมอแต่หนึ่งในนั้นหนึ่งในวิธีการสำหรับคนที่ชื่นชอบ แล้วก็เรียกว่าติดกันเลยดีกว่านะคะสำหรับคนที่บริโภคหรือว่าดื่มน้ำอัดลม ทุกวันนี้ค่ะมีการผลิตออกมาในเรื่องของเครื่องดื่มน้ำอัดลมแบบไดเอทหรือว่าเครื่องดื่มแบบปราศจากน้ำตาล ใครทันบ้าง หรือเครื่องดื่มที่เป็นแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของการใส่น้ำตาล แล้วก็เป็นศูนย์แคลอรี่นั่นเองค่ะ สามารถเชื่อใจได้เพราะว่าข้างกระป๋องนั้นก็มีการระบุเอาไว้ให้เห็นอย่างชัดเจน แต่เชื่อไหมล่ะคะว่าความเชื่อต่างๆ เหล่านี้มีผลงานวิจัยมากมายหลากหลายตัวเลยนะคะ ที่แสดงออกให้เห็นแล้วค่ะว่าเครื่องดื่มประเภทน้ำอัดลมแบบไดเอทนั้นไม่ได้ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักของคุณผู้ชมแต่อย่างใด แต่กลับกลายเป็นตัวกระตุ้นทำให้ร่างกายของคุณนั้นอาจจะมีห่วงยางแต่ไม่ใช่ห่วงใยเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ รวมถึงยังมีอีกหลากหลายโรคที่อาจจะตามมา วันนี้แนนเลยมีข้อมูลดีๆนำมาฝากไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่งในตัวอย่างจากประเทศสหรัฐอเมริกามีการพูดถึงผลงานวิจัยการศึกษานะคะ โดยวารสารโภชนาการและสารอาหารแห่งอเมริกาค่ะ บอกว่าหนูๆน้องๆนะคะในประเทศสหรัฐอเมริกานั้นมีการบริโภคเครื่องดื่มน้ำอัดลมเพิ่มมากขึ้นกว่าเท่าตัวในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ ในขณะที่บรรดาผู้ใหญ่อย่างเราๆในประเทศสหรัฐอเมริกานั้นก็มีการดื่มเครื่องดื่มน้ำอัดลมเพิ่มมากขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว แน่นอนเลยค่ะว่าบรรดาผู้ประกอบการนั้นต่างก็ยิ้มยินดีปรีดากับยอดขายที่ทะลุเป้า ในขณะที่ผู้บริโภคที่รักแล้วก็หลงไหลในเรื่องของเครื่องดื่มน้ำอัดลมนั้นก็สบายใจในการที่จะเลือกบริโภค เพราะว่าในทุกวันนี้ก็มีการระบุไว้ข้างกระป๋องอยู่แล้วว่าเครื่องดื่มน้ำอัดลมแบบไดเอทนั้นมีน้ำตาลอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์แคลอรี่ รับรองว่าปราศจากน้ำตาลอย่างแน่นอน ไม่ต้องเป็นกังวลในเรื่องของไขมันที่จะเพิ่มขึ้นแต่คุณมั่นใจได้มากน้อยแค่ไหนล่ะคะว่าในเรื่องของความอ้วนนั้นจะไม่เกิดขึ้น เพราะว่าทุกวันนี้ค่ะ ข้อมูลที่ได้รับการยืนยันจากบรรดานักวิจัย แล้วก็นักวิทยาศาสตร์จากหลากหลายสถาบัน ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ แล้วก็มีการระบุชี้ชัดกันเลยนะคะว่าเครื่องดื่มน้ำอัดลมแบบไดเอทนั้น นอกจากจะไม่ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักตัวแล้ว แต่ยังช่วยในเรื่องของการเพิ่มน้ำหนักตัวให้มากขึ้น พร้อมกับมีห่วงยางที่อาจจะเพิ่มตามมาในช่วงหลายสิบปีต่อจากนั้น แถมซ้ำร้ายนะคะ อาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บตามหาคุณด้วย แนนเชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านยังคงนั่งหน้าขมวดคิ้วอยู่หน้าจอทีวีอย่างแน่นอน เอาละค่ะ แนนมีอีกหนึ่งตัวอย่างที่จะมายกตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้ชมกันเลยนะคะ นั่นก็คือผลงานวิจัยจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ มีการศึกษากลุ่มตัวอย่างถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คนสำหรับคนที่ดื่มในช่วงอายุระหว่าง หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่ ปีนะคะ ก็พบค่ะว่าการที่เราดื่มเครื่องดื่มน้ำอัดลมแบบไดเอทติดต่อกันเป็นประจำทุกวันอย่างสม่ำเสมอ สอง แก้วหรือ สอง กระป๋องต่อวันนั้นจะส่งผลให้น้ำหนักตัวนั้นเพิ่มมากขึ้นถึงร้อยละ เจ็ดสิบ เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับคนที่ไม่เคยดื่มน้ำอัดลมเลยแหละค่ะ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นหรอคะ ก็เพราะว่าน้ำตาลเทียมนั้นอาจจะหลอกลิ้นของเราได้ แต่น้ำตาลเทียมไม่สามารถที่จะหลอกสมองของเราได้หรอกค่ะ จากการศึกษาภาพ เอ็ม อาร์ ไอ สแกนของสมองก็พบว่าสมองนั้นสามารถแยกแยะความแตกต่างและความไม่พอใจต่อรสชาติของน้ำตาลเทียมได้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเมื่อสมองนั้นยังไม่พอใจที่จะได้น้ำตาลจากน้ำตาลเทียม ก็มีแนวโน้มค่ะที่สมองนั้นจะสั่งการให้เรากินหรือหาอาหารอื่นเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะสนองความต้องการให้สมบูรณ์แบบที่สุด แล้วผลที่ตามมาก็คือ นอกจากมันจะไม่ช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักแล้ว แต่ยังเป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคอื่นๆ ที่มากับการบริโภคน้ำตาล ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือด โรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน รวมถึงไขมันรอบเอวของคุณผู้ชมก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยแหละค่ะ ยังมีงานวิจัยระบุไว้อีกชิ้นหนึ่งนะคะว่ายิ่งดื่มเครื่องดื่มพวกนี้มากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งเสี่ยงต่อน้ำหนักที่จะเกินมาตรฐานได้มากขึ้นเท่านั้นหากดื่มวันละสองกระป๋องขึ้นไปโอกาสที่รอบเอวจะเพิ่มขึ้นมีมากถึง ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะเนื่องจากว่าสารให้ความหวานนั้นจะไปรบกวนกระบวนการควบคุมแคลอรี่ของร่างกายโดยยึดเอาความหวานของอาหารต่างๆเป็นตัวบ่งชี้เนื่องจากว่าร่างกายของเรานั้นโดนหลอกว่ากำลังรับประทานน้ำตาลแต่แท้จริงแล้วไม่ใช่ทำให้ต้องทานเพิ่มมากขึ้นจนกลายว่าทานเกินความจำเป็นนั่นเองค่ะ นอกจากการทำงานของไตที่มีปัญหาแล้วรวมถึงระบบการเผาผลาญที่สูญเสียไปนะคะยังส่งผลถึงบรรดาหนุ่มๆสาวๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในงานปาร์ตี้อีกด้วยแหละค่ะ เพราะว่าแนนกำลังพูดถึงอาการเมาค้างสำหรับหนุ่มๆสาวๆปาร์ตี้นั่นเองนี่เป็นข้อมูลจากประเทศออสเตรเลียเลยนะคะมีการระบุค่ะว่าสำหรับผู้ที่ชอบดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยผสมมิกเซอร์แบบเครื่องดื่มน้ำอัดลมแบบไดเอทนั้นจะส่งผลให้เมาได้ง่ายมากขึ้นเป็นเพราะว่าการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีมิกเซอร์แบบปราศจากน้ำตาลนั้นจะทำให้แอลกอฮอล์ไหลเข้าสู่กระแสเลือดได้รวดเร็วมากกว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ผสมน้ำตาลค่ะ และนอกจากนี้นะคะในการดื่มเครื่องดื่มแบบไดเอทนั้นยังส่งผลเสียถึงการทำลายของเซลล์ค่ะเพราะว่าในตัวของเครื่องดื่มน้ำอัดลมแบบไดเอทนั้นมีสารตัวหนึ่งที่ไม่มีในน้ำอัดลมธรรมดาทั่วไปนั่นก็คือสารยับยั้งแบคทีเรียนั่นเองค่ะเมื่อดื่มเข้าไปมากๆนะคะการทำงานของเซลล์นั้นจะผิดเพี้ยนไปจนทำให้หยุดทำงานก็ได้ค่ะและนอกจากนี้นะคะทางด้านของคณะกรรมการที่การอาหารสหราชอาณาจักรนั้นมีการระบุถึงข้อมูลนี้ว่าเมื่อบริโภคเข้าไปแล้วอาจจะส่งผลเสียถึงเรื่องของช่องปากผิวหนังตาแล้วก็ทำร้ายอันตรายสุขภาพของคุณผู้ชมเองได้ค่ะ ฟังมาถึงสี่ข้อนะคะแนนเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านนั้นตัดสินใจอยากที่จะเลิกดื่มน้ำอัดลมแบบไดเอทอย่างแน่นอนแต่ถ้ายังไม่เพียงพอแนนขอเพิ่มต่ออีกสองข้อค่ะ เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องของฟันผุนั่นเองค่ะเป็นเพราะว่าการดื่มเครื่องดื่มน้ำอัดลมไม่ว่าจะเป็นแบบไดเอทหรือว่าไม่ไดเอทก็ตามแต่ในส่วนของเครื่องดื่มน้ำอัดลมนั้นจะมีความเป็นกรดค่อนข้างสูงถ้าหากดื่มเป็นประจำทุกวันอย่างสม่ำเสมอจะส่งผลเสียในเรื่องของความเป็นกรดนั้นจะเข้าไปทำลายเนื้อผิวฟันของเราทำให้ฟันสวยๆของเรานั้นสามารถผุกร่อนได้ง่ายจนกลายเป็นที่มาของ ฟันผุนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายเลยน่ากลัวมากๆสำหรับคุณหนุ่มๆสาวๆ และแนนก็ค่อนข้างห่วงใยเป็นพิเศษ เชื่อหรือไม่คะว่าการดื่มเครื่องดื่มน้ำอัดลมแบบไดเอทนั้น ส่งผลเสียถึงเรื่องปัญหาของระบบสืบพันธุ์ นั่นเป็นเพราะว่าน้ำอัดลมที่ถูกบรรจุอยู่ในกระป๋องที่มีสารเคลือบที่มีชื่อว่าไบสฟีนอล เอ นั้น จะส่งผลกระทบถึงการทำงานของระบบต่อมไร้ท่อ เมื่อระบบต่อมไร้ท่อนั้นมีปัญหาก็จะส่งผลถึงเรื่องของโรคหัวใจ โรคอ้วนตามมา และท้ายที่สุดก็คือเรื่องของปัญหาระบบสืบพันธุ์ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะสำหรับผลข้างเคียงที่แนนยกตัวอย่างมาให้ฟังกันเพียงแค่ หก ข้อเท่านั้น แต่ก็ส่งผลถึงขั้นทำให้เรานั้นขนลุกเกลียวกราว นี่เป็นเพราะว่าแนนห่วงใยในเรื่องของสุขภาพของคุณผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นจำไว้ให้ดีนะคะว่า you are what you eat คุณทานอะไรคุณก็ได้แบบนั้นแนนต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆแบบนี้นะคะ จากวารสารของอพวช ด้วยค่ะ ที่ทำให้เราได้มีข้อมูลดีๆมานำเสนอคุณผู้ชม วันนี้เวลาของ Most Insight นั้นหมดลงแล้ว แนนณรดาก่อสุวรรณคงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้สวัสดีค่ะ